คนมาเกี่ยว
แดดอันเพาะคือเพาะแดดจ้า
อื่นน่ะจ้างทั้งนั้นไป ตัวนี้น่ะเกี่ยวเอง
งามโพด มันคึมเบิด
ข้าวงามแฮง
คนที่ตกแท้
แต่เกี่ยวบ่เคยบ่มา
สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีตอนบ่ายพี่น้อง
สบายดี
กินข้าวแล้วลงมาเกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวอยู่หนาเที่ยงตอนบ่ายพี่น้อง เบิ่งในงามแฮงสองให้นี่
ได้เลี้ยงมื้อเช้าได้ที่เที่ยวไป
แม่ของงามนะ
ข้าวเจ้านั่นก็งามนอนถ่าอยู่พี่น้อง
หน้าอยู่พระเจ้าเกี่ยวบ่ไปบ่มาดอก
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เขาเจ้านอนถ่า
ถ้ามันงามเลย
อันนี้ข้าวกลางข้าวหยงเนาะข้าวอีเตี้ย แต่ว่ามันเป็นกลางพี่น้อง เบิ่งแน่ ข้าวเจ้าอันนี้นะ ลงเอ็ดเลดพี่น้องไปทั้งไฟทั้งมันเลย งามข้าวนี่พ่อเกี่ยว พอดีเกี่ยวม่วนซ้ำนี่เนาะ เบิ่งแน่ พุ่น พี่น้อง ข้าวเจ้าอีสมงามแถบปีนี้นะจนท่วมหัว ท่วมหัวยืนมือ เบิ่งแน่ แถวนี้นะลงเบิดแล้วพี่น้อง ลงเบิดแล้ว เข่าเฮานี่พ่อเกี่ยวเบิดแล้วพี่น้อง งามขนาดเลย มารุ่นกันปีนี้สิได้อีกกว่าปีที่แล้วบ่ เนาะสิได้หลายอยู่บ่เนาะ เบิ่งข้าวเจ้านะ เทียนทางกลางนะ มันตายเห็นได้พี่น้องที่มันตายเป็นเดินตอนสร้อยทายนะ ทางกลางนะบ่ได้เขา ให้ใหญ่นะตายเป็นผ้า น้ำน้องก็เริ่มบกเลย เกี่ยวข้าวรอบแรงพี่น้อง นาตีทนทาง มื้อนี้ก็เป็นมือออกพรรษาเนาะ เมื่อเช้านี่คนลงใส่บาตรในบ้านหลายหลายเด้ มื้ออื่นนะวันศีลใหญ่
เกี่ยวข้าวพี่น้องมามา
มาพี่น้อง
เกี่ยวข้าวงามบ่ไปบ่มา
เขาเจ้าก็เกี่ยวใส่เลยได้นี่มันได้เบิดเลย
มันบ่หลายดอกข้าวเจ้าก็ได้น้อยเดียว
มันอยู่ในขา
งามบ่ลีรอเนาะให้นี่
สองไห้ในงามนั่นเกี่ยวคุณแม่
เขาจับปุ่นพอตานี่นะ
สองสองสิกรรมเลยนะ
ใส่เขาอะนะพี่น้อง ตกกะตกข้าวเจ้าเนาะ
มันก็เกี่ยวเองมันเป็นตาบ่
พระเจ้าบจากเมื่อก่อละลายต้น ก็ละลายต้นที่เต็มกำไว้
ก็เทละสอง
หมากมันนะสุกคักเลยพี่น้องแต่ว่าใบเขียว
น้ำน่าจะแห้งของบุเฮิง
<laughs> แต่ว่าแถวให้ในให้ใหญ่เนี่ยยังเป็นขี้ตมอยู่
หักต่อเพื่องเอาพี่น้องมันจะแห้งไว หักต่อเพื่องมันแห้ง
เมื่อเช้านี่แว่ถาซักยาหมูก็เลยลงไปหาเจเล่พี่น้อง เสียงแตกสวดสวดอยู่
โอ้งามเลย
ออกพรรษาเมื่อแรงเข้าเจ้าก็เวียนเทียนแล้วพี่น้อง บางคนเข้าเจ้าก็ไปลอยกระทงเนาะ
ลำบัวฮักกับน้อยๆเด้อ
เขาอีแต่แดงยังแต่ซองให้แล้วพี่น้องเบิดทงนะ
หวงหวงมือเช้าน่ะ
โอ้งามขากะดีว่ะ ไอ้นี่งามเนาะ
ปีที่แล้วบ่ได้งามปานนี้เนาะ
อืม
มันมันงามเลยทีนี้
นี่งามเลยแถวโน้น
แล้วบ่งามได้ให้
ปีที่แล้วนี่บ่ค่อยงามแถวนน
พงขนานบ่แห้งเพราะ
บ่แล้วเจ้าเข้ามามันบ่มีที่ว่าง ต้องหาที่ว่างก่อน เดี๋ยวไม้เหยียบ เขามาเขามีที่ว่างเอาเขามาเลย
เขานะพี่น้องเฮ็ดอุ้ยซ้วยอยู่ ข้าวเจ้าค่ะลงเอ็ดเลด คันสิตั้งกล้องไว้ก็ละค่ากล้องบ่ยาวพี่น้องเอามามานำมื้อนี้เนาะเอารถจักรมามันจั่งสิได้สบาย
ต้องยัน นั่นเด้อ
มามาพี่น้องเกี่ยวข้าวรอบแลงเนาะ
บอก ของเจ้านี่สิมีอันคนงานอยู่นี่
เฮ้ย
ก็ได้
งามแฮงได้อข้าวนี่
สองสายฉี่ก็เต็มกำ
เออเออ
อะเกี่ยวเกี่ยว แต่ว่าแมงมันน่ะบ่มีเด้อพี่น้องสงสัยสิไปเกี่ยวข้าวงานเขาเจ้าเบิด
งานไปเขางาน
ชะลอยกระแปลกอยู่มาเกี่ยวข้าวบ่แมงมันบ่หลายคืออยู่บ้านเนาะ บ่ไปเข้างานกับข้าวเจ้าพี่น้อง
นั่นไปแต่ละ
แถวทางข้างห้องลงไปนะข้าวเจ้าที่เหลืองๆแห้งนะ ได้สิไปเกี่ยวข้าวก่อนเนาะพี่น้อง
นาให้นี่งามแฮงพี่น้องเขตอันเถียงเฮานี่ลงไปฮอดพุ่นฮอดข้าวเจ้านะงามเบิดเลยเนาะงามกว่าอันข้าวทั้งเทิงที่เฮาเกี่ยวก่อนมาก่อนหน้านี่เม็ดเฮ็ดโอ้ยช่วยโอ้ยช่วยพี่น้อง พรเข้ากับแบบปงแบบเลี้ยงรับทราบแบบติดๆกันเลยเนาะใกล้สิฮอดฝั่งฝันแล้วล่ะพี่น้องเริ่มสิเบิดข้าวอันเกี่ยวแล้วล่ะใกล้สิได้เอาข้าวขึ้นเล้าแล้วล่ะสู้มาหลายอันมื้อละเกี่ยวบ่ไปบ่มาเลยไร่นี้งามแฮงเห็นข้าวเจ้าของงามแบบนี้ก็แบบดีใจแหละพี่น้องปีนี้ก็มีลุ้นอีกเช่นเคยเกี่ยวกับม่วนข้าวงาม
ไปมา
โอ้สลอยอยู่ทางพุ่นเฮาเกี่ยวหน้าใหญ่แล้วแบบข้าวงามแล้วบ่เพื่อสิมาฮอดเกี่ยวไว้บ่มามื้อนี้ก็แดดแดดพี่น้องฝนก็น่าสิเบิดแหล้วเนาะแม่นบ่ลอย
ฮะ
ฝนก็น่าสิเบิดแล้วเนาะเฮ้ย
เออ
<laughs>
ออกพรรษาเนาะพี่น้อง
มื้อแลงละไอ้มื้อแลงเวียนเทียนแม่นบ่
แม่น
มื้อแลงก็เวียนเทียนพี่น้องเนาะ
เขาเจ้าสิมีไหลเหือไฟพี่น้อง
ไหลเรือไฟ
แต่ละบ้านเขาเจ้าก็สิมีเวียนเทียนยามมื้อแลงอยู่ว่า
แม่นแต่เก่าก็ไหลเรือไฟเนาะพี่น้องแบบแถวบ้านเนินหินนี่นะเขตท่านี่ก็เจ้าสิไหลเรือไฟพี่น้องแต่ละปีบ้านกระเบาอ้อยก็เจ้าสิลงไปไหลเรือไฟอยู่บ้านเนินหินเนาะ
แต่ว่าออกพรรษาเขาเจ้าก็ลอยกระทงคือกันเนาะ
แม่นบัดออกออกพรรษาก็แล้วแต่คนพี่น้องผู้ใดอยากลอยก็ลอยเนาะลอยกระทงบัดยามฮอดลอยกระทงอีกก็เขาเจ้าก็ไหลเรือไฟพร้อมเด้บ้านบ่าวอ้อยนะ
อย่างที่สอง
ฮอดเดือนสิบสองลอยกระทงก็เขาเจ้าก็ไหลเรือไฟนำอีกแดดเปรี้ยงปร้างพี่น้องเอ้ยลมเขาบ่มีเลยเอาเกี่ยวไว้ไผใหม่นะ พรบ่ได้ลงมาพี่น้องเกี่ยวข้าว พรสีข้าว
พอไปลงมาแล้วหมู่ว่าเนี่ย
แม่ พรบ่ได้ลงมาก็เงียบไปอีกชะงักหนึ่งเลย เนาะขาดคนหนึ่ง โอ้ ไอ้หนุ่มหมวกเขียวกับพี่น้องผู้ใหญ่ใส่ <laughs> สาวใส่วันๆอยู่ แล้วเลยเขตทางเทิงพี่น้องทางพุ่นทางทิศพุ่นนะเหลือสองไห่เนาะเฮ้ย ยังบ่ทันสู้คักเลยบ่ได้เกี่ยวพี่น้องทางนั้น
กระซองให้แล้ว การอากาศชุกไปเลย
เฮาก็สิ เฮาก็สิเริ่มลงเกี่ยวนี่ลงลุมฮอดข้าวเจ้าแล้วข้าวเจ้าก็สิ เกี่ยวข้างหน้าให้ใหญ่ด้วยเนาะ แล้วก็แล้วบาดนี้ เพื่อเฮาแล้วนี่ข้าวทางนั้นก็สุกเด้ ก็คือบ่ได้พักเลยเนาะ เกี่ยวยาวเลย มันข้าวสุกพร้อมกันแล้วเกี่ยวนะม่วนพี่น้องเพราะคันได้เกี่ยวแล้วก็บ่อยากหยุดเด้ คันหยุดพักแล้วก็บ่อยากเกี่ยว อีกไม่กี่วันแล้วพี่น้องก็จะเสร็จ
โอ้ยยังลายมืออยู่เด้อ
สู้ๆ ให้กำลังใจตัวเองคิดไว้ ผ่านไป หลายนาทีแล้วแต่ก็ยังไม่เสร็จพี่น้อง เขาฟ้าเนาะดำถี่งามมาลี บ่ไปบ่มาเลยเกี่ยวนะ ถ้าได้งามแบบนี้สู้ให้นี่คือสิคักเนาะ โอ้ เกี่ยวจักบาทเต็มกำละสองเถื่อหนึ่งวะ
งามแฮง
งามแฮงอีหลีพี่น้องอันนี้เป็นไฮตะกะเนี่ย
เตรียมตีกล่องแรงพี่น้องวันศีลน้อย มื้อวันศีลใหญ่
มื้ออื่นมันชิ้นใหญ่ลงใส่บาตรแห่งสิหลายคนบัดนี้พี่น้องมื้ออื่นเนาะ มื้อแลงเวียนเทียน เวียนเทียนออกพรรษาแล้ว ปีแล้วนี่พี่น้องออกพรรษาสลอยกระบอกนะอยู่โรงพยาบาลพี่น้อง เนาะแม่นบ่เฮ้ย แล้วก็มื้ออันลอยกระทงหรือมื้อเขาดาววะเฮาอยู่สวรรค์น่ะเนาะ
เขาดาวเขาแลนเรียกอำมาลาอยู่
เออ
เขาบ่ได้ไปเขาได้เขานอน
แม่นแม่นแม่น มื้อลอยกระทงเนาะเฮาบ่ได้ไปลอยกระทงนำหมู่นะลอย มีไงคอยโซ่นะ มีไงป่วยนะ
วันเอียงก็บ่ค่อยได้ไปแล้วพี่น้องสลอยบ่ค่อยมากนะนะ บ่ได้ถือว่าเป็นวันพิเศษอิหยัง ที่เป็นวันธรรมดา
ครบรอบปีหนึ่งแล้ว ที่อั่นยาย บ่ออยเสียเนาะพี่น้อง
เราเสียเดือนนี้เด้อเนาะ
แม่น
เดือนสิบ
วันลอยกระทงบ่แม่นวันพิเศษดอกแต่ว่า มื้อนี้
มื้อออกพรรษา
เดือนนี้แม่น
ยังเฝ้ากันอยู่ห้องหมออยู่
เป็นมื้อ ที่แม่ใหญ่บ่ออยเสีย
ครบรอบหนึ่งปีแล้ว
ที่เพิ่นจากไปเนาะ คิดฮอดเพิ่นพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ คันบ่ออยมาพี่นะแบบเฮ็ดหยังก็คิดฮอดเพิ่นเด้ เวลาบ่ออยไปไสมาไสแล้วสิเห็นเพิ่นนั่งหน้าบ้านรอเนาะ
เราสิเราสิขาเข้ามา
เลาสินั่งรอท่า ท่าบ่ออยอั่นมากับสาวลอย
แต่ว่า หรือว่าจะเพียงทรงทรงความทรงจำเนาะที่เบิ่งคลิปเก่าๆ
แม่น เป็นมีคลิปเก่าๆ ก็ใครเนี่ยแต่มีเรามีคลิปเก่าแหละพี่น้องที่เราถ่ายนำกันเนาะ ก็ไว้เบิ่งความทรงจำได้ เวลาฮอดยามเกี่ยวข้าวเลาก็สิย่างลงมาส่องลูกหลานแล้ว เพิ่นสิมาเอิ้นว่าขึ้นกินข้าวหรือว่า ขึ้นมาแล้วก็มาบอกว่า นั่งเบิ่งลูกหลานเกี่ยวข้าว ทุ่งรวงทอง ข้าวเจ้าก็ล้มไปนำพี่น้อง งามแฮงอีหลีสูงท่วมหัวท่วมหัว อันนี้น่ะเป็นข้าวเตี้ยแดงเด้อพี่น้องนี่ อันนี้บ่แม่นข้าวสูงเด้ ข้าวเตี้ยแดงนี่มันงามแฮงแล้วมันสูง จนสิเพียงหัวสลอย เกี่ยวก็ง่ายเด้
เขาเอิ้นข้าวโยงอัน
เกี่ยวก็ง่าย เพราะมันสูงเราบ่ได้ก้มหั้นนะคันข้าวเตี้ยเราได้ก้มแล้วเมื่อยเจ็บแอว เราก็สิเกี่ยวแต่ไร่นี้สองของไร่ลงไปฮอดข้าวเจ้าพี่น้อง แล้วจั่งสิมาเกี่ยวไร่ใหญ่เนาะ
นี่ใส่ ไวๆยังบ่สุดอยู่
<laughs>
โพดเขา
ผ่านไปสี่นาทีมันยังบ่สุดอยู่นะส่ำนี้ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าแม่นดำที่แห้งสิเกี่ยวหนาวกว่านี้
แม่นน่ะ หน้าไร่นี้นะเราดำเองเด้อพี่น้องจะงามหน้าที่เราจ้างเขาเจ้าดำบ่งามเขาเจ้าดำห่างโพด
จะให้ใหญ่แล้วจ้ะ
แม่น คันเราดำถี่แล้วได้ข้าวคันเราดำเองเราดำงามเลย นี่สุดแล้ว ฮ้อนแดด
อาจารย์เดี๋ยวมาฮอดนี่สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ไปแล้วสบายดี
สบายดี
ปิ่นไปดู
พี่น้อง
ข้าวเจ้านะกระถ่วมหัว
<laughs> ล้มนอนเป็นแผลอยู่ มันเมื่อยยืนเลย ล้มนอนท่าเจ้า